ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็อยู่แถวบริเวณหน้าวัดลูกวัวนะครับ ก็นั่งรถสองแถวมาจากพระรามสองนะครับแปดบาท ก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะเย็นแล้วนะครับประมาณห้าโมงเย็นนะครับ อันนี้อยู่หน้าวัดทางเข้าวัดลูกวัวนะครับ เดี๋ยวจะลอง ดูว่าข้างในจะเข้าไปได้หรือเปล่าเพราะว่าหมาค่อนข้างเยอะครับ นี่ครับ ก็ประมาณห้าโมงเย็นกว่าๆนะครับตอนนี้ เดี๋ยวก็จะต้องรีบกลับพระรามสองด้วยครับ ครับอันนี้ก็ลองเดินเข้ามาในวัดลูกวัวดูนะครับ ก็ตอนนี้ค่อนข้างเย็นแล้วด้วย โอ้